สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดารา for you เรียกได้ว่าเป็นนางเอกอีกท่านหนึ่งเลยนะคะสำหรับสาวเบลล่า
ใครอยากรับบริการสระผมบ้างไหมคะ
ราณี ที่ทำอะไรเธอก็ดูน่ารักและดูเป็นจุดสนใจไปหมดนะคะ
อย่าเหยียบผมพี่ลูก เออเออ โอเคยังโอเคยัง โอเคยัง
โดยล่าสุดนะคะ สาวเบลล่าได้โพสต์ภาพของตัวเอง พร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักเป็นรูปริมฝีปาก ทำเอาทางด้านพระเอกหนุ่มอย่างป้องณวัฒน์อดใจเข้ามาแซวเธอไม่ไหว โดยที่ผ่านมานะคะ หนุ่มป้องและสาวเบลเคยร่วมผลงานละครกันมาแล้ว ละครที่โด่งดังมากๆ อย่างเช่น เพลิงบุญนะคะ คาดว่าทั้งสองคนนี้น่าจะมีความสนิทสนมกันพอสมควร หนุ่มป้องเลยถือโอกาสแซวสาวเบลแบบนี้จ้า หวัดดีเบล พร้อมทิ้งท้ายกับเสียงหัวเราะฮ่าฮ่า แหมก็สาวเบลน่ารักขนาดนี้นี่คะ ใครจะอดใจไหวใช่ไหม ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกัน บาย